สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคย เดี๋ยวพามาชมยางรถแทรกเตอร์นะคะ ตอนนี้มีขนาด 13.6-26 หลายคู่เลยนะคะ เข้ามาเลือกชมกันได้เลยนะคะ ใส่รถแทรกเตอร์ 45-51 แรงม้านะคะ ขนาด 13.6-26 เนาะ หลักๆก็จะเป็นยี่ห้อโอตานินะคะฟาวเคนแล้วก็ไทลอนห้างเอประมาณนี้นะคะ อันนี้เราก็ยังไม่ได้ล้างเลยเนาะ มีทั้งล้างแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ล้างนะคะ แบ่งขายทั้ง 1 เส้นแล้วก็ 1 คู่นะคะ ขายหมดเลยนะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ รหัส 144 นะคะ ตัวนี้มาเป็นคู่นะ คู่ละ 5,000 บาท ราคานี้รวมส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ไม่ป่าไม่รั่วนะ รหัส 144 เนาะ พี่ๆท่านใดที่กังวลว่า จะสลับสับเปลี่ยนยางหรือเปล่าไม่นะคะ ทางร้านเรามีรหัสทุกเส้น อย่างตัวนี้รหัส 145 ราคาอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะ ก็ราคาเริ่มต้นที่คู่ละ 5,000 นะคะ ถึงคู่ละ 7,500 บาทนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจอย่าลืมทักทายกันเข้ามานะคะ สอบถามกันได้เนาะ อยากได้ ประมาณไหนราคาประมาณไหนนะคะ เดี๋ยวทางร้านเราจัดให้เนาะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิดทุกวัน 365 วันนะคะ จะซื้อแบบ 1 เส้นหรือว่า 1 คู่นะคะ ส่งฟรีให้ถึงบ้านเลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ